สวัสดีครับพบกับผมหมานพินและ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้อยู่ที่กรุงอิสตันบูลนะครับประเทศตุรกี วันนี้ก็มีของแปลกนะครับ ผมเพิ่งลงไปซูเปอร์มาร์เก็ต ตรงด้านแถวหน้าโรงแรมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นย่านประมาณถนนข้าวสารของกรุงอิสตันบูลครับ ก็มีที่พักมีร้านอาหารมีอะไรที่ อยู่ใกล้ๆสนามหลวงวัดพระแก้วครับเหมือนบ้านเราอ่ะอยู่ตรงแถวบางลำพู นะ นี่คือโยเกิร์ตยักษ์นะครับ ดูเทียบกับขนาดมือผมเนี่ย ราคา 3.6 ครับก็ ประมาณ เกือบ40 บาท นี่ครับโอ้ ใหญ่มากครับ มีชิงรางวัลรถด้วย แล้วก็ iPad นะฮะ น้ำหนักสุทธิเท่าไหร่เนี่ย750 กรัม 3/4 กิโลครับมีฝาพลาสติก นะครับก็ให้ครอบไว้ ที่นี่เขาชอบกินโยเกิร์ตครับอาหารเขาใส่โยเกิร์ตใส่อะไรผมเข้าใจว่านี่เขาคงไปทำอาหารด้วยนี่หนักอึ้งเลยนะครับเนี่ยคือเกือบ1 กิโลอ่ะ เอ๊ะหรือว่าหนักกว่าเนี่ย1 กิโลเกือบ1 กิโล สุดยอดเลย ต้องลองครับอย่างเงี้ย มาเจออะไรแบบนี้ก็ต้องลองเดี๋ยวผมไปหาช้อนก่อนแป๊บหนึ่ง นี้รกรุงรังนะครับผมกำลัง เคลียร์ของแล้วก็ กำลังชาร์จอะไรทั้งหลายทั้งปวงครับตรงนี้จะรุงรังมาก เอาเมาส์มาวางครับเพื่อเทียบขนาดให้เห็นว่า ใหญ่แค่ไหนนะครับ มา ชิมกันครับ ฉีกออกมาแล้วด้วยความซุ่มซ่ามของผมอ่ะ <laughs> เนื้อเป็นไงครับ จับตัวครับ จับตัว เหมือนเต้าหู้อ่อน รสชาติไม่ถึงกับเปรี้ยวมาก ถ้า บางอย่างเนี่ยเปรี้ยวเยอะกว่านี้ โอ้โห เนื้อไม่ถึงกับเนียนมาก กำลังดีครับ แต่ต้อง คนที่กินรสจืดนะ ถึงจะ ชอบอะไรแบบนี้ได้ ผมเป็นคนที่กินจืดได้ นี่ก็มีนี่ผลไม้แห้งนะครับอันนี้ราคาเป็นคล้าย ลูกเกดแอปริคอต นะฮะ อันนี้30 บาท ถุงหนึ่ง มากินแหนมกัน มาช่วย เพิ่มรสชาติกับความหวาน ให้กับตัวโยเกิร์ต อันนี้เป็นโยเกิร์ตหม้อแกงนะครับกินกันเป็นหม้อเลย ใครชอบกินโยเกิร์ตมาตุรกีครับ ปิ้งย่างกระบับนี่ก็เยอะ ใช้ได้ โห กินไปทั้งเยอะอย่าง นี่ครับน้ำหนัก40 บาทนี่กินกันให้ตายเลยฮะ ถ้าอย่างนี้ที่ขายบ้านเราเนี่ย มันไม่ได้กำไรเยอะเหรอผมว่าอย่างนี้ ขายบ้านเราแพงๆเงี้ยได้กำไรเยอะนะเนี่ย เนาะ ผมกินตั้งนานเหนื่อยแล้วครับเนี่ยอย่างนี้เป็นแทนข้าวเย็นได้ ยังไม่พอเลย ต้องปิดฝาไว้ก่อน ไม่ไหวครับ ผมว่าปิดฝาแล้วก็ แช่ตู้เย็นไว้ก่อน แช่ตู้เย็นโรงแรม แต่ว่า อย่าลืมนะครับพวกนี้ ผมมีเพื่อนหลายคนมากที่ลืม แล้วก็ เอาซื้ออะไรมาแบบเป็นของต้องแช่เย็นน่ะ แล้วก็ใส่ไปในตู้พอตอนเช้าเนี่ยตื่นสาย หรือว่ารีบแล้วก็ลืม นั่งรถออกไปละ ผ่านไป150 กิโลอ้าว ซื้อของมาตั้ง มูลค่าเท่าไหร่มหาศาลเนี่ย ลืมไว้ตู้เย็นโรงแรม จะกลับไปเอาก็ไม่คุ้มนะฮะ ก็ เป็นของขวัญแม่บ้านไปนะฮะ นี่ก็โยเกิร์ตนะครับรีวิวโยเกิร์ตมาฝากกัน นะครับจากกรุงอิสตันบูลประเทศตุรกี นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube กินน้ำส้มครับ นี่ครับโยเกิร์ต โคตรยักษ์ เทียบกับขนาด อย่าลืม Channel feelthai ใน YouTube ครับ รีวิว อะไรที่คนอื่นเขาไม่รีวิวกันนะครับ <laughs> เอามาฝากกัน